ยุคนี้คอนเทนต์วิดีโอกำลังยึดพื้นที่สื่อออนไลน์ ด้วยจำนวนการเข้าถึงที่มากกว่าคอนเทนต์ในรูปแบบรูปภาพ เราจึงหันมาสร้างคอนเทนต์วิดีโอเพื่อทำให้โพสต์ของเราเข้าถึงผู้คนได้มากกว่า แต่การจ้าง production ทำสื่อก็มีต้นทุนที่สูง
ทีมดูดีเราเป็นหนึ่งในผู้ผลิตงานในรูปแบบ Production House เราจึงรู้ว่าต้นทุนการทำคลิปนั้นแพงมาก เพราะฉะนั้นการทำสื่อออนไลน์ด้วยตัวเอง อย่างเช่น การทำบล็อก การทำคลิปลง YouTube จึงเป็นการเริ่มต้นทำสื่อออนไลน์ที่ใช้งบน้อยที่สุดครับ ถ้าเรียนกับเรารับรองว่าทำเองได้แน่นอนครับ
เราสอนตัดต่อด้วยแอป KineMaster ซึ่งเป็นแอปตัดต่อวิดีโอในมือถือที่ดีเป็นอันดับต้นๆของโลก การเรียนเข้าใจง่าย ไม่ต้องมีพื้นฐานก็สามารถเรียนรู้ได้ สอนตั้งแต่การใส่ภาพประกอบ ใส่ข้อความประกอบ การย้อมสี การใส่เอฟเฟกต์ อุปกรณ์ การจัดไฟ มุมมอง และการเคลื่อนตัวในการถ่ายวิดีโอ
สอนใส่เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์ สอนดาวน์โหลดเพลงประกอบ สอนอัปโหลดคลิปให้มีคุณภาพสูง ทั้งใน Facebook และ YouTube
สอนโดยครูอิดและครูเด่น การันตีด้วยใบ certificate จาก KineMaster ประเทศเกาหลี และได้รับเลือกให้สอนอยู่ในเพจหลัก KineMaster Thailand ด้วยครับ
เรียนจบแล้วสามารถเรียนซ้ำได้เรื่อยๆ และยังมีข้อมูลคลิปอัปเดตให้ตลอดครับ สามารถปรึกษาได้ตลอดเมื่อมีข้อสงสัย
คิดถึงการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ คิดถึงดูดีวิดีโอครับ
คิดถึงดูดีวิดีโอครับ